อะไรนะ ถ่ายวิดีโอ เอาเหี้ย ไอ้แบ็คดิ พาไปหาแบ็คแจ็คหน่อย ได้พาไปหาแบ็คอยู่ไหนวะ
ผู้หญิงละลายอีกสักเพลงหนึ่งนะครับรอบที่สี่รอบนี้จัดต่อเนื่องเลยแล้วกันเนาะ
อะไรอ่ะ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีว่าโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามภาษาคนโสด คนไหนต้องจะขอเบอร์เราเพื่อนเจอไม่ให้เบอร์อยากลอง ก่อนอย่างนั้นนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
เบอร์ตอง7ครับ
ฉันไม่จะผู้หญิงเธอทุก ฉันไม่ชอบความผิด
วัวนะครับเป็นเวทีพิเศษให้กับ เฉพาะแม่ครัวนะครับเดี๋ยวประกาศให้ทราบกันก่อนส่วนเวที ของสุนัขน้อยบ้านนาแล้วก็เพลินพิศวงจินดานี่เป็นบัตรธรรมดานะครับ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเดี๋ยว
ระหว่างคือรอบของรอบธรรมดาแล้ว
เจ้าของงานครับ ไม่ใช่กู
3บัตรธรรมดานะบัตรธรรมดานะครับบัตรธรรมดา2และ3เป็นบัตรธรรมดา
วันนี้โอเคไหมครับ
แล้วก็เวทีหนึ่งนี่เป็นพิเศษไปนะครับ
ตอน ยกโต๊ะมานั่งแล้วใครอยู่บ้านล่ะ
แล้วครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแม่ครัวถ้าทราบแล้วถ้ารู้ตัวเดี๋ยวขึ้นมานะครับเริ่มต้นด้วยสัจจะชาวนาแล้วกันเนาะสัจจะชาวนาตามที่ลุงคุณได้บอกไว้ นะอ้าวลำวงนะครับให้กับแม่ครัวเวที1ส่วน2และ3บัตรธรรมดาครับสัจจะชาวนา
ไปไกลตาและโอ้ยในราที่มันว่าลดลงไป มันห้องก็ตึงก็ตีบางทีก็มีวันใดที่แทบจะหอจะเฮินมันเดินกันไม่ได้น้องตะโกนตะกุนบางทีก็มีวันใดที่แท
ฮะ เหลือกินปลาไหมเนี่ยขอปลาด้วย
ยังไม่ได้เป่า เอาเลย birthday แม่เลยอ่ะ
ไม่มึงจะอัดคลิปทำไมเนี่ยอ้น
เดี๋ยวไปหยุดคลิปมาดิ
มึงกินปลาด้วยเหรอวะ
ไหน
กิน
มาสั่งอยู่แล้ว
ฮะเค้กอะ
แล้ว
ลำไส้อักเสบไปดิ
มาไม่กินได้
มีแค่นี้เราไปดิ ไป
บอยรู้
ตุ๊ด เอาเค้กให้แม่เป่า
อ๋อใครมาอีกคนน่ะ
ง่วงมาก ซูมใกล้เพื่อ
ต้องกลับยัง
ได้ไหมว่าใครจะรอไม่ทัน เยี่ยนี่แหละ
ทุกวันนี้นอนนี่ผวาหมอนมั้งไหมเห็นหมอนแล้วผวากลัวหมอนไหม
พี่บอกดิเยี่ยนี่แหละ จริง
รู้จริงเลย
มาทำไมถาม
แม่อาบน้ำแล้วจะนอนแล้ว
เรียกแม่มาดิ
นี่จะทำกินเค้กอ่ะ
พี่ทิ้งไปแล้ว อะไรที่พี่ทิ้งไปแล้วพี่ก็ไม่เอามากลับมาคบต่อหรอก
ก็เป็นพี่มึงก็เป็นเส้นแบบนี้แหละ กี่คนแล้วว่าพูดอย่างเงี้ย
ฝังใจแค่5 เดือนพอจบทุกอย่างจบ
พูดอย่างนี้แหละ
เอานะ
เอ็กเซิร์ฟก็ได้ทุกร้านแหละ ไปกินร้านไหนก็ได้ร้านนั้น
ได้ใจเงินหรือว่าอะไรต่อปาก
ไม่รู้มาจากไหนวะ
แม่นอนจริงอ่ะแม่เอาด้วย เยอะครับได้เลย
นี่ทำอะไรบ้าง
เนี่ยยกชามยกจาน
มันล้างถ้วยล้างชาม
เข้าวัด แค่นั้นแหละ
ดีนะว่าอยู่ใกล้
ปิดพัดลม
ยก
โถหน้าแม่กูจะทีไหม
ไอ้นั่นทำแบบ ได้นั่นน่ะ อารมณ์มานะ
Happy birthday ครับแม่
เรียกเหมือนตะคอกนะ ตะคอกมันเนี่ยบังคับแม่มันเนี่ย
ไม่เป่า
ขอนิดนึง
ไม่เป่า
แม่ขอนิด
โอ้ยขึ้นเพลงนี้
Happy birthday to you
จบไปจังอะ แม่สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาที่เขาให้มาให้ เอากินนะลูกกินนะกินกัน
แม่ แม่พามาดิแม่พามาดิตาแจกก่อนแล้วเป็นสิริมงคล
เอามีดอะไร
เอานั่นออก
มี
เอามีดอะไรพา
แม่หั่นหัวไอ้หมุนก็ได้
แม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
50
จริงอ่ะ นึกว่า54
แม่
ฮะ
เป็ดนี่ทิ้งไหมเนี่ย
ข้าวออกจากมือ
ไปก่อนเดี๋ยวดี
ดีครับ
เจอกันครับ
ขับดีๆนะ
ครับแม่
ต้องดี
ใครจะขับไอ้แจ็คมัน
ช่างเถอะใครขับก็ช่างเถอะ
เรียน
มึงห่วงกูเถอะ
ขับไม่ถึงอะ เจ๊นอนแล้วนะ